น้ำ She drinks milk from the glass.
ข้าวเหนียวน้อย
เธอดื่มนมจากแก้วน้ำ
ร้องเพลงกับน้องบานี่กับพี่บานี่น้องบานี่เสียงภาคบุญศิลป์กองสุขพี่บานี่เสียงภาคสุกิจแซ่จ๋าว
Sink อ่างน้ำ
ภารกิจพิชิตใจแม่ผัว
หรืออ่างล้างจาน
แม่ผัวเสียงภาคสุกิจแซ่
There is water in the sink.
จ๋าว ดูนี่สิแม่ผัวหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียก
มีน้ำอยู่ในอ่างล้างจาน
แม่ผัวหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียก
Stove เตา
The fire on the stove is hot.
ไฟในเตาร้อน
สาวทั้งสองเดี๋ยวนี้มีความสุขที่เขามาจะยังไงอันนี้ถูกสแกรี่บานี่
Pan กระทะ
Miss Chicken
สาวน้อยร้องไห้เดี๋ยว
cooks food in the pan.
โดนแม่ผัวตีเอาแม่ผัวด่าสาวน้อยแม่ผัวพูด
แม่ไก่ทำอาหารในกระทะ
หยุดบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะแม่ผัวตีเอาแม่ผัวด่าเอา
Kettle
แม่ผัวว่าเอา
กาน้ำ
แม่ผัวเป็นนางมันร้าย
Dirty
ลูกสะใภ้เป็นพี่โฟโมสาวน้อยทำอะไรยังไง
สกปรก
This kettle is very dirty.
เดี๋ยวนี้พี่โบโบนี่ทำไงอันนี้ถูกสแกรี่บานี่สาวน้อยร้องไห้เดี๋ยวโดนแม่ผัวตีเอาแม่ผัวจัดการสาวน้อยสาวน้อยร้องไห้เดี๋ยวโดนแม่ผัวจัดการเอา
กาน้ำนี่สกปรกมาก Chef
เดี๋ยวแม่ผัวฟาดสาวน้อย
พ่อครัว
A chef
เด็กนักเรียน โรงเรียนบ้าบาพัม
always wears a tall hat.
เพลง
พ่อครัวมักจะสวมหมวกใบสูงเสมอ
มาออกกำลังกายแบบคาราโอเกะ ผมพบในไฟโปรแกรมพัฒนาศักยภาพ
Table
ศิลปะสร้างสรรค์หากนึกไม่ออก
โต๊ะ
Please put the water on the table.
เดี๋ยว มีวิดีโอให้ดู
กรุณาวางน้ำไว้บนโต๊ะ
เพื่อนๆมีความสุขมากที่ได้เต้นมาออกกำลังกาย
Food อาหาร
คลิปจากช่องมนรักเพลง
She cannot eat all of the food.
เด็กเนื้อร้องเฮียเพลงมาออกกำลังกายสำหรับโดยบริษัทสกอล่าวิดีโอจำกัดประสิทธิ์จักรพติธรรมพร
เธอไม่สามารถกินอาหารทั้งหมดได้
Unit four at school.
มีเปิดเพลงสกอล่าบริษัทสกอล่า
ที่โรงเรียน
School.
วิดีโอจำกัด
โรงเรียน
ทุกๆ คน
We go to school
มาเต้น มาออกกำลังกายกัน
every day.
พวกเราไปโรงเรียนทุกวัน
เถอะ ปกติจะมีเพลงที่ตัดเพลงออกเพราะติดลิขสิทธิ์
Flag.
นี่คำเตือนสื่อการ
ธง
ศึกษาชุดนี้เป็นของ
Can you see the flag in front of the school?
บริษัทสกอล่า แต่เพียงผู้เดียวผู้ละเมิด
คุณเห็นธงที่อยู่หน้าโรงเรียนหรือเปล่า
ลิขสิทธิ์ จะถูกดำเนินการตามกฎหมายกี้
Blackboard.
กระดานดำ
สกอล่าเล่น พัฒนาศักยภาพ
Write your name on the blackboard.
ศิลปะสร้างสรรค์
เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ
มหัศจรรย์กระจกสี
Teacher.
คุณครู
การเขียนลวดลายทับซ้อน
I think my teacher is very beautiful.
มากๆมีผลให้เครื่องทำงานช้าลง
ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
การเขียนสอดสายทับซ้อนกันมากๆมีผลให้เครื่องทำงานช้าลง
Student.
นักเรียน
การเขียนลวดลายทับซ้อนกันมากๆมีผลให้เครื่องล่างเลยเจกตอนน้อยระบายสี
The students enjoy studying. นักเรียนสนุกกับการเรียน
เพื่อนๆเรียนวิชาศิลปะ เพื่อนๆกำลังระบายสี
Classroom.
ระบายท้องฟ้า
ห้องเรียน The classroom is full of students.
ระบายต้นไม้
ห้องเรียนเต็มไปด้วยนักเรียน
Pencil.
ดินสอ
Which pencil do you like more? ดินสอด้ามไหนที่เธอชอบมากกว่า
ระบายพื้นถนน
Pen. ปากกา
หญ้า
I have an orange pen in my hand.
ฉันมีปากกาสีส้มอยู่ในมือ
ตัวการ์ตูน
Desk.
อันนี้คือบีบีเสียงภาคกิติพลใจสุข
โต๊ะ
He is writing on the desk.
โนรี โคโสโกดุพูดจีน แบจิยอนร้องไห้ถึงผู้ชายโคโสโกดุพูดจีน
เขากำลังเขียนอยู่บนโต๊ะ
บีบีไอเคนโก เรามักว่าบีบีเป็นอาตอน
Bag.
บีบีเป็นเคนโก้
กระเป๋า
บีบีรัก เคนโก้ที่สุดในโลก
He will take his bag to school.
บีบีเป็นเคนโก้
เขาจะเอากระเป๋าไปโรงเรียน
บีบีรักพาเพนนี่สศิธนาโสพลวันเกิดของเขาวันที่สิบสองพฤษภาคม บีบีภาพเป็นสุรพรใจรักเพนนี่สศิธนาโสพล
Bookcase. ตู้เก็บหนังสือ
บีบีน้ำมันเป็นอาตอน
He puts his book into the bookcase.
บีบีไอเคนโก้
เขาใส่หนังสือไว้ในตู้เก็บหนังสือ
ระบายสีบีบีไอเคนโก้ หนูแอนหน้าจิงโจ้ บีบีไอเคนโก้หนูแอนเป็นเหมยเซงบีบีเป็นอาตอน
Homework. การบ้าน
He worked on his homework for two hours.
ไปส่งคุณครู
เขาทำการบ้านเป็นเวลาสองชั่วโมง
บันทึกตั้งชื่อภาพ
Map.
บีบีเป็นเคนโก้
แผนที่
They used the map to go home.
บันทึกบี บีเป็นเคนโก้ หนูแอนเป็นจิงโจ้บีบีเป็นเคนโก้หนูแอนบีบีเอ็มปรับความคมชัดของภาพ
เขาใช้แผนที่บอกทางไปบ้าน
สูงกลางต่ำ
Friend.
เพลงสกอล่ามากมาย
เพื่อน
I have a lot of friends.
เพลงสกอล่าหลากหลาย
ฉันมีเพื่อนมากมาย
เพลงนี้เพราะจัง บี บี ไอ เคนโก้ เด็กๆคิดถึง บี บีไอ
Unit five.
เคนโก้ มากๆ
The beach.
ที่ชายหาด
ออกจากโปรแกรม
Boat.
Make with Macromedia
เรือ
Fishing.
ตกปลา
เพื่อนๆสนุกมากฉันชอบมาออก กำลังกาย
They take a boat to go fishing.
ที่นี่มีฮัลโหลเคียงโก้มันข้างเหนืออ่อนร้อนถึงข้อเรือไหล
พวกเขานั่งเรือไปตกปลา
หน้าตาเหมือนพูดโทมัสอย่าแพ้ที่ตัวที่สอง เออส่งโกรธเออทำแบบนี้มันหน้าตาจะเหมือนกับอัมบาโมมาแบบแมนนี่พี่งี้
Sea.
ทะเล The octopus swims in the sea.
ไปฟังกันเนื้อเพลงอยู่ตรงคำอธิบายขี้เกียจทำซับไอ้ข้าถูกทำร้ายเอิร์ธสิกยิสอเคียวหญิงวรการพรหมเทพชื่อฟลาย
ปลาหมึกยักษ์ว่ายน้ำในทะเล
Mountain.
ซองทรี เอ็ม พี ทรี
ภูเขา
สร้างเมื่อ ยี่สิบมกราคมวันเกิดอากาศจังแมนเป็นหญิงช่อทิพย์คำ
Sand.
ทราย
หลวงไดแอนน่า สาวอะไรอะไร
They make a mountain with sand.
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
พวกเขาสร้างภูเขาด้วยทราย
คลิปจากช่อง มนรักเพลงเด็กมาออกกำลังกายของปสิจักรผาติธรรม
Crab.
ปู
ทร
Look! It is a pink crab in the sand.
ไอ้ข้าถูกทำร้ายเอิร์ธ สิกยิสาเคียวหญิงวรการพร้อมเทพมาแล้ว
ดูสิ มีปูสีชมพูอยู่ที่ทราย
อ้าวขยับแขนซ้ายอ้าวขยับแขนขวาก็มาข้างหน้าแล้วเงยขึ้นสิ อ้าวขยับแขนซ้ายอ้าวขยับแขนขวาก็มาข้างหน้าแล้วเงยขึ้นสิร่างกายจะแข็งแรงถ้าเราออกแรงออกกำลังกายทำได้สบายสบายสองวิธีแสนง่ายทำได้ทุกวัน โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา ในนี่ไทยมุมโมยา หนึ่งนั้นด้วยการทำงานตักน้ำถูบ้านล้างชามล้างจานร่างกายสดชื่นเบิกบานอีกทั้งได้งานช่วยทางบ้านอีกแรง วิธีที่สองไม่อยากจะหยุดโดยการเล่นสนุกกระโดดเชือกเล่นบอลออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน รับแสงแดดอ่อนได้วิตามินดี มาเถอะนะมาเถอะจะมาออกกำลังกายทำกันง่ายง่ายสุขภาพแข็งแรงอ้าวขยับแขนซ้ายอ้าวขยับแขนขวาก็มาข้างหน้าแล้วเงยขึ้นสิ อ้าวขยับแขนซ้ายอ้าวขยับแขนขวาก็มาข้างหน้าแล้วเงยขึ้นสิร่างกายจะแข็งแรงถ้าเราออกแรง ออกกำลังกายทำได้สบายสบายสองวิธี แสนง่ายทำได้ทุกวัน หนึ่งนั้นด้วยการทำงาน ตักน้ำถูบ้านล้างชามล้างจาน ร่างกายสดชื่นเบิกบาน อีกทั้งได้งานช่วยทางบ้านอีกแรง วิธีที่สองไม่อยากจะหยุด โดยการเล่นสนุกกระโดดเชือกเล่นบอล ออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน รับแสงแดดอ่อน ได้วิตามินดี มาเถอะนะ มาเถอะจ้ะ มาออกกำลังกาย ทำกันง่ายง่ายสุขภาพแข็งแรง อ้าวขยับแขนซ้าย อ้าวขยับแขนขวา ก็มาข้างหน้าแล้วเงยขึ้นสิ อ้าวขยับแขนซ้าย อ้าวขยับแขนขวา ก็มาข้างหน้าแล้วเงยขึ้นสิ